พี่เตยกำลังเฮ็ดหยังจ้า
ช่วยตักหอยจ้า
นี่ละจ้าที่พี่เตยใบว่าอิหยังกะ คานดึบดึบ
บ่แมน
คานดึบดึบบ่มีขา
ข้ามเนิบเนิบ
เออคานเนิบเนิบบ่มีขาพี่น้อง <laughs> เราจะมาจับหอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่ของแม่นะคะ ทุกคนแม่ก็ห่วงห่วงแต่ว่าพี่เตยก็คิดคอนเทนต์มาแล้วเนาะก็เลยจำใจต้องมาจับ ไปกินจ้า <laughs>
มาใช่แต่ละแม่จะไปได้คลิปยังเดี๋ยวนี้
ฉันจะช่วยเธอทำไม
ไม่ลงไปแล้ว
หาแนวต่อยขึ้นมาเร็วๆ หน่วยมันเอาง่ายๆกับว่าเอาพี่น้องหน่วยนะมันเอายากๆนั่นเอาดีดี
มันบอไง เบิ่งดูหน่อยบอกไง
มันใหญ่ไปเบิดแต่แถวนี่ก็ใหญ่นี่นะ
โอ้ตายตาย
แสดงหอยเขาทานหน่วยบ่ดอพี่น้องเอ้ย
ออกมาเอาอีกไหม โอ้ย
ก้มลงไปกองต้นมันไว้เออก้มลงไปปะเนี่ยอย่ากองแหงนะต้นมันเพิ่งปลูก โอเค มาหน่วยใหม่มา เอาหน่วยไกลๆทางพี่ก็ได้ดอกมีต้นหน่วยใหญ่หอยแม่ชบามีต้นหน่วยใหญ่ๆพี่น้องเพราะว่า อันเอามาตะโดดแล้วเนาะตั้งแต่ที่แม่ชบาว่าแม่ชบาไปหาหอยหาหอยกันพี่น้องยอดไปเบิ่งกะโดนเติบแล้ว ตายกันหลายพี่น้อง
เอาใส่
พี่น้องมึง
เอาใส่สิไม่ชบา
เดี๋ยวเอามา
มานี่มานี่
โอเค โอ้จะมันล้างแห้งเนาะพี่น้องได้แล้วเนาะ
เสียงหอยดังปองลัง
<laughs> โอ้ยหอยแม่ชบาตายเยอะมากเลย เกิดอะไรขึ้นหนอหอย เป็นอย่างเจ้าคือเดสมอเร่ บอกแม่มาที ทุกคนเดี๋ยวตักหอยกันเด้อจ้าเดี๋ยวตักหอยก่อน
เมนูวันนี้ของเรานะจ๊ะอันนี้เป็นมะนาวนะจ๊ะใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ข้าวคั่วนะคะ พริกป่นนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผงชูรสนิดหนึ่งอย่าใส่หลายมันสินัวโพด โคเระโคเระให้เข้ากันเลยจ้า โคเระโคเระเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะใส่หอยเชอรี่ลงไปค่ะ หอยเชอรี่แล้วก็คนให้เข้ากันเด้อจ้าส่ำนี้ล่ะเราก็สิได้เมนูก้อยบักนาวใส่หอยเชอรี่แล้วจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้าปายสุภุสุคนจ้ามื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องมือฉบับพาแซ
แซ่บ
่บ มื้อนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะกับคอนเทนต์ของพี่เตยจ้ะพี่เตยคอนเทนต์นี้ชื่อว่าเมนูอย่างจ้ะ
ก้อยบักนาวใส่หอยจ้า
ก้อยบักนาวใส่หอยเชอรี่จ้ะพี่น้องมาจ้ะมาจ้ะเขาสิบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อยพี่น้องคือเก่าหลามเฮามากินจ้ะ ก้อยบักนาวนี่แซ่บคักเด้อพี่น้อง
แม่นจ้าเพราะว่า บักนาวเฮานี่เป็นบักนาวชั้นดีชั้นเลิศนะปลูกมานี่ได้รับการใส่ปุ๋ยมาอย่างดีบักหอยนี่ก็เป็นหอย ปลอดสารพิษนะ
เพราะว่าเราเลี้ยงเอง
แบบ เลี้ยงเองแบบธรรมชาติ โอเคโซหอยเลยนะ
พี่น้องลืมมาซ่อนมา
ขออนุญาตใส่มือจ้ะ บักหอย บดดิบเลยจ้ะ หอยที่สุกแล้ว
เอาถูก พี่น้องลืมมาซ่อนมาแซ่บแซ่บ
ถ้าใครเห็นตอนดึกๆขอโทษขออภัยด้วยจ้า
ก้อยหอยเชอรี่ ใส่บักนาว
บ่แม่น ก้อยบักนาวเชอรี่เพราะว่าบักนาวมันหลายกว่าบักหอย
โอ้โอ โอ้โอขอประทานอภัยพะยะค่ะ ก้อย <laughs> ก้อยบักนาวใส่หอยเชอรี่ยั่วๆจ้า
กินมันบ่กินเปลือกบ่
กิน
คือกิน
มัก
คมค่ะ
ถ้าผู้ใดบ่มักเปลือกก็สิขมเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอย่างแม่ชบานี่ แซ่บ
แม่สบามักสุกอย่างว่าเท่าไป เพราะยังบ่มักดอก
แม่นจ้ะ แม่ชบาเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายกินหยังก็ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าแม่ชบาไปประเทศอื่นนี่แม่ชบาสิชิลเพราะว่า กินได้อาหารเขานี่กินได้ซุอย่าง นะจ๊ะทุกคน
แม่ชบานี่ มักทุกอย่างยกเว้นลุงตู่
แม่
อุ๊ย ยกเว้น
เขาจะว่าลุงอ่อนลุงต่อเขาต้องว่าลุงซื่อๆ
เออมักทุกอย่างยกเว้นลุง
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ ถ้าเขาออกสื่อนะช่องเขาอาจ
บิน
จะไปแม่นเขาต้องระวังตัว
เอามาพี่น้อง มักทุกอย่างยกเว้น ลุง
หมด <laughs> หมดกับตายอยู่โทรศัพท์เนาะ
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวแต่อร่อยบอกเลยทุกคน
ให้กินนี่คือซื่น
ก้อยหอยเชอรี่นะคะเป็นอะไร
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ก้อยบักนาวใส่หอยเชอรี่เป็นอะไรที่เลิศปกติเขาก้อยใส่กุ้งมันก็เลิศเด้อพี่น้อง แต่ว่าก้อยใส่หอยเชอรี่มันก็เลิศคือกันจ้ะหอยเชอรี่นี่เฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บพี่น้อง
วิธี กินก้อย บักนาวที่ถูกต้อง และอร่อย ไปสบายหยิบบักนาวขึ้นมาตอนนึง
จ้ะ
โอเคหยิบมาตอนนั้นเนาะ
สองตอนได้บ่
ได้จักตอนอะไรแล้วตามใจเขา
โอเคโอเค สองตอน พี่น้องสองตอน
โอเคเข้าปากก่อน หอยเชอรี่ตาม
หอยเชอรี่หัวใหญ่เลยทุกคน
จามออกไป แซ่บปะ
แบบ พี่น้อง หอยเชอรี่นะมันแบบ มันกรุบกรุบพี่น้องมันบ่มีรสเหนียวเลยเนาะพี่เต๋อเนาะ
บ่หยาบ
ขนาดแบบต้มย่างสุกเด้อพี่น้อง บ่หยาบบ่หยังเลยเฮายำเข้าไปนี่ว่ามันสิละลายในปากอันบ่แม่นว่าพูดเว้าอีหลีเด้พี่น้อง
ขออยากดูนิ้วมันแซ่บพี่
สูตรนี้มันแซ่บเด้อพี่น้องนะ
เนี่ยอย่าไปดราม่ากันเลยพี่น้องว่า ช่องแม่ชบาพาแซ่บดูดนิ้วโชว์กล้องอย่าไปดราม่าเลยพี่น้อง ต้องแซ่บพี่
บ่ดราม่าดอก พายเขาก็ดูดเบิด เอาบ่
สม แต่แซ่บ
พี่เตยน่ะบ่กินเปลือก ตอนแม่สบากินนะพี่น้องโอ้ยแม่สบาว่าจะเอาซอสมาสดคำใหญ่ซ้ำ เสียดายได้เนาะ จะพยายามยุมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะยุมได้ แต่มันก็ยุมยากครับพี่น้องเพราะว่า
ไปชมไปชม ลืมใส่ไหม
ทุกคน ลืมใส่ไหมบ่ เดี๋ยวขอเวลาพัก
มือแบบซ้ำมาไป
ภาษาญี่ปุ่น บอกเลยว่าขานยางไกลไกล ภาษาญี่ปุ่นคำว่าพักก็คือ QK แล้วขอเวลา QK หาวิหนึ่งสอง
คิวเค
สามสี่ห้า กินต่อ
คิวเค คิวเค
QK เฮ็ดหยัง
สม คิวเค
โอ้ยพี่น้องโอ้ย โอ้ยมาสมเถอะเนาะ
เอาไปเลยล้านไลค์ พี่น้องใครที่เมื่อกี้มีอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแม่ชบาพาแซ่บมาด้วยจ้า ผู้ติดตามความมือนัวจ้าแล้วอีก จักพันอีกสาม
สาม
อีก3,000จ้ะ ไม่ไกลเกินเอื้อมอีก3,000ไปบาเฮ็ดมา3 ปีแล้วพี่น้อง ผู้ติดตามหากัน7,000เงินได้จากบาทไป
เอาเลยจากบ้านอยู่
ยังบ่ได้
พี่น้อง
ได้อิหยังจากการเฮ็ด YouTube แน่
ได้แฟนคลับจ้ะ
แล้วก็ได้คนรู้จัก
แม่ บ่ได้อิหยังเลยจากการเฮ็ด YouTube นอกจากได้แฟนคลับ ได้แฟนคลับ ได้
ค่ะว่า
ได้เพื่อนเพิ่มเนาะ
แม่น
ได้เพื่อนเพิ่ม ได้คนรู้จักเพิ่ม แต่คนที่เขาเจ้าฮักเฮา เขาเจ้ารู้สึกดีกับเฮา แล้วเฮาก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกดีกับเขาเจ้าคือกัน
ได้รู้อีกมุมหนึ่งของคนที่เฮ็ด YouTube
แม่นแม่น
ว่าเป็นแบบใดจังซี้นะ เฮาก็มีความเป็นยูทูบเบอร์ดังกับติ๊กต็อกเกอร์จังซี้นะ
เขาเรียกว่าติ๊กต็อกเกอร์แม่นบ่
แม่น
โอ้บ่
เฮาตั้งแต่
อันนั้นสองคนนี้เป็นติ๊กต็อกเกอร์ดิพี่น้อง <laughs> ติ๊กต็อกเกอร์ใกล้จะฮอดแสนแล้วพี่น้อง ติ๊กต็อกเกอร์นะ
อีกแค่ 20,000 เท่านั้น โอ้แม่น
บ่แม่น 8,000 แล้ว โอ้ 89,000
89,000 อีกใคร
อีก 1,000
บ่ อีก 1,000 กับ 90,000 ตัว
เอ้า ก็สิ โอ้ ฮอดแสนบ่ 11,000
อีก 11,000 พี่น้อง กดติดตามมาจ้ะพี่น้อง มีแนวตลกตลกให้ทุกคนได้ชมอยู่นะพี่น้อง บ่แม่นว่ามีแค่คลิปกิน มีแนวตลกก็ตลกให้อยู่
มีพุงพี่เตยพร้อมแล้วพี่น้องเนี่ย
บ่มีหรอกจ้า พี่เตยลบละ จัดเก็บละ อันนี้เรื่องจริง จัดเก็บละคลิปนั้นนะ
มา
ส่วนโต จัดเก็บส่วนโตละ
แล้วแม่สบายเธอไปปลดล็อกมื้อแลง
ไม่ว่าบ่ แต่ว่าตอนนี้ดิฉันก็มี LS นะคะ ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ พออยากรู้
โอ้ พี่น้อง โอ้ย ขนลุก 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 ส้ม โอ้ย
ส้มพออีอ่ะ
แม่นพี่น้อง บัก
บักหอยเฮาก็ใส่หน่อยคักเว้ย
บักหอยนำพี่น้อง บักหอยไปตักเอา คนตักกระตกน้ำ
พี่เราทำเบิ่งคลิป พี่เบิ่ง เออ ก็ต้องเห็นอยู่แล้วเนาะว่าอันนั้นน่ะ โอ้โห ผู้ใดที่
เฮาลาไปก่อนบ่ เฮาสมแฮง
เดี๋ยวเปล่า
อิหยัง
ผู้ใดมี ผู้ใดที่มี เออเนาะ ก็ต้องมีอยู่แล้ว
มีหยัง
ติ๊กต็อก ใครที่ยังบ่มีติ๊กต็อก อินบ็อกซ์มาพี่น้อง ใส่บุละ 200 ค่ะ เสียเวลา เอานี่ สาระนี่พี่น้อง ใครที่ยังไม่เคยโหลดติ๊กต็อกนี่ อินบ็อกซ์มาทางแม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจได้พี่น้อง ใส่ค่าเสียเวลาบุละ 200 บาทเข้าไป จริงจังนี่พี่น้อง จริงจัง แล้วให้ค่าเสียเวลาอยู่ดอก ก็เวลาเอิ้นมาเฮ็ดซื่อๆ โอเคบ่ โอเคบ่เนี่ย
โอเค พี่น้อง ไปละพี่น้อง สมแฮงบ่ไหวละ เหลือหลายอยู่ เพิ่นบ่ คลิปนี้กะขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะฝากติดตามพวกเรานะคะ2ช่องทาง3ช่องทางนะจ๊ะ แม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจ YouTube แล้วก็ TikTok
3 นิ้วเขาน่ะ
แล้วพี่น้องนะ ฝากติดตามเรา3คนโอ2คนเลยเด้อจ้า ได้ที่3ช่องทางนี้เด้อจ้าเด้อ <coughs> ไพ่ <coughs> ขอดู ไพ่ติดตามแล้ว
ไผติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเขาสองคนในเด้อจ้าแล้วก็ทีมงานแม่ชบาพาแซ่
จ้าใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
บ จ้าสามช่องทางเด้อจ้าสามช่องทาง
จ้า
TikTok YouTube Facebook จ้า
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบาย